สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ช่วงที่ 2 ของ 360 องศา Go Green นะครับพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพีชปาล์มครับน่าจะเป็นอีกตัวพระเอกนางเอกตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้ชีวิตของชาวเกษตรกรดีขึ้นได้เพราะว่ามีคุณลักษณะคุณสมบัติหลายอย่างนะครับที่ดีกับการปลูกในเมืองไทยนะครับและที่สำคัญคือมีผลกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยวันนี้เกษตรกรชาวไทยนะครับทั่วทุกภูมิภาคฟังให้ดีนะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณชนะสิทธิ์อุ่นยวงครับกรรมการบริหารบริษัทพีชปาล์มเอเชียจำกัดนะครับคุณชนะสิทธิ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อีกครั้งนะครับ
ครับ
พีชปาล์มตกลงคืออะไรกันแน่เอาเป็นผมเนี่ยไม่รู้แล้วล่ะคนหนึ่งเนี่ยหน้าตามันต้นปาล์มหรือเปล่าตกลง
ครับ ครับ ก็พีชปาล์มนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้หรือว่าอเมริกากลางครับอยู่ตามแถบลุ่มน้ำอเมซอนเลยพีชปาล์มเนี่ยมีคุณสมบัติอยู่อย่างหนึ่งคือ ขอบอกว่ามีโปรตีนสูง
พีชปาล์มนี้มีโปรตีนสูง
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาของการที่โลกนี้พูดถึง เรื่องราวของการลดการบริโภคเนื้อสัตว์
อ๋อ
พีชปาล์มเนี่ยอยู่ในถิ่นอเมริกาใต้เนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ โลกหันไปมองพืชชนิดนี้เพราะพูดถึงความมั่นคง เราก็เลยเอาพืชชนิดนี้นะครับมาปลูกในเมืองไทย ก็ส่งเสริมการปลูกกันแล้วก็ทดลองการปลูกกันตอนนี้ เข้าปีที่3ปีที่4ละ
โอ้อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะ
ใช่ครับ ปรากฏว่ามันเติบโตได้ดีกว่าที่อยู่อเมริกาใต้อีก ตอนนี้มาอยู่ในเมืองไทยนะครับต้นเท่าต้นมะพร้าวเลย จากที่เป็นต้นหมาก ครับเพราะฉะนั้น
อันนี้คือหน้าตาของมันใช่ไหมฮะ
ผล ใช่ครับ ผลทานได้ นะครับใบทานได้ลำต้นใช่ครับ
ผลอยู่นี่
แล้วก็เป็นพืชที่มีการปลูกแบบ2แบบนะครับแบบนี้ปลูกเพื่อเอาผล แล้วก็มีการปลูกเพื่อตัดยอดก็คือปลูกระยะชิดๆต้นอายุประมาณสัก1ปีเราก็เริ่มตัด
ครับ
พอตัดแล้วมันก็แตกหน่อแตกกอ เราก็เริ่มตัดต้นลูกได้ด้วย
อ๋อ ผมสงสัยนิดนึงโปรตีนมาจากไหนอยู่ตรงไหนฮะโปรตีน
มาจากลำต้นฮะ
อ๋อเหรอฮะ
มาจากลำต้นมาจากใบ
อ๋อผมนึกว่ามาจากผลไม่ใช่นะ
ผลก็มีโปรตีนครับแต่ว่าน้อยกว่าลำต้น
อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นทุกส่วนของพีชปาล์มเนี่ยเป็นพืชโปรตีนเลยคือมีโปรตีนทุกส่วน และความพิเศษก็คือบริโภคโปรตีนได้ทั้งต้นครับ
โอ้เหรอครับ
มีโปรตีนทั้งต้นใช่ครับ
อ๋อ เวลาตัดต้นไม้เขาเอาไปทำโปรตีน
ครับ
แล้วมันงอกออกมาอีกได้ยังไงล่ะครับทีนี้
มันก็ เป็นพืชที่ เขาเรียกว่ามีเง่านะฮะ
อืม
วันนี้ก็แตกหน่อแตกกอ เวลาที่เราตัดหนึ่งต้นเนี่ยนะครับมันจะมีหน่อออกมาเป็นสิบๆเลย
อืม
จากการทดลองปลูกเราก็เลยเก็บไว้4ต้น
อ๋อ อืม
ซ้ายขวาหน้าหลังต้นแม่ เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะหมุนเวียนการตัด เดือนละ
อ๋อ
กอละ1ต้น
เดือนละกอละนะ
ครับแสดงว่าเกษตรกร้จะตัดได้ทุกเดือนเลย
โอ ทุกเดือนเลย
ใช่ครับ
โอ
หลังจาก1 ปี
้ โอ้หลังจากที่ปลูกไปแล้ว1ปีนะ
ใช่ครับ
คราวนี้เมื่อกี้พูดแล้วนะยอดนะ
ครับ
ใบผลดอกราก
ได้ทุกส่วนเลย
อืม
แล้วก็แปรรูปได้หลายอย่าง ครับกินสดได้
อ่า
อร่อยมาก
อันนี้กินสดเอามาไหมฮะวันนี้
ครับ โอ้เดี๋ยวรอบหน้าจัดส่งมาทั้งเซตเลยฮะ
<laughs> โอ้พูดแล้วอยากกินนะอันนี้กินสดนะ
ครับ กินสดได้ครับแล้วก็เอาไปแปรรูปได้
แปรรูปเป็นอะไรได้บ้างฮะนี้
ตอนนี้เอาไปทำเป็น plant-based protein
เพราะโปรตีนสูง
ครับ ถ้าเราเอาพืชชนิดหนึ่งนะครับไปทำให้ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์เราเรียก plant-based แต่ถ้ามีโปรตีน สูง เราเรียก plant-based protein ก็คือมีพืชที่มีโปรตีนใส่เข้าไป
อื
ตอนนี้เราใช้ถั่วเหลือง
ม อ่า
ครับแต่มีความกังวลในเรื่องของถั่วเหลืองเรื่องของ GMO เรื่องของสารเคมี
ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้พีชปาล์มใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็นมจากพืช วันนี้นมจากพืชเนี่ย
อืม
พอเป็นนมถั่วเหลืองนะครับบางคนแพ้ ก็ไปกินนมอัลมอนด์ไปกินนมที่แพงกว่าเพราะฉะนั้นพีชปาล์มก็เป็นทางเลือกหนึ่งแม้กระทั่งการไปทำเป็นปลากระป๋อง
อืม อืม ปลากระป๋อง
ใช่ครับตอนนี้เราใช้ยอดพีชปาล์มเนี่ยไปทำเป็น ปลากระป๋อง
พูดไปเล่นไป
มีโปรตีนสูงกว่าในปลากระป๋องอีก
อ๋อไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือในนั้นน่ะไม่ได้มีปลานะ
เป็นยอดพีชปาล์ม
แต่เป็น นี่โอ
ใช่ครับ
้
ก็รสชาติดีมากแล้วก็แม้กระทั่งเอาไปทำเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมอันนี้ชัวร์อยู่แล้วนะ
ใช่ครับแล้วก็ไปทำเป็นสบู่ยาสีฟันเครื่องสำอาง
อืม โอ
แปลว่าพืชหนึ่งตัวเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างมาก
้ โอ้มูลค่ามันเยอะมากเลยนะคุณบอลนะ
ถ้าพืชชนิดหนึ่งนะครับเราสามารถเอามันไปกินสดได้
อืม
เอามันไปแปรรูปเป็นยาเป็นอาหารเสริมเป็น superfood
ฮะ อืม
แม้กระทั่งไปทำปลากระป๋อง
อืม
และรวมไปถึงการเอามันไปทำแป้ง
อ่า
นะครับสู้กับมันสำปะหลังได้สบายเลย
โอ้ครับที่สำคัญไม่ได้อยู่ในนี้เมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบทำเป็นชามัทฉะได้ด้วย
ครับ โอ้อันนี้เป็นคุณสมบัติของใบเลยฮะ
โอ
ใบเนี่ยเวลาเอามาอบแห้งนะครับมีโปรตีนสูงประมาณเกิน 20% แล้วก็ชงเนี่ยถ้าใคร
้ โอ้โห
กินชามัทฉะนะครับ
อืม
ก็ คือใบพีชปาล์มเลยทั้งกลิ่นทั้งรสชาติเหมือนกันแต่คุณสมบัติเหนือกว่าคือมีโปรตีน
โอ้แม่ทีมงานนี่
ครับ
น่าจะบอกคุณบอลนะให้เอาพวกไอ้นี่พวกนี้มาให้ชิมด้วยนะเอามีสไลด์ต่อไปไหมฮะลองดูสิฮะอันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> ครับ จริงๆแล้วเรื่องที่เกษตรกรไทยควรจะดูทิศทางครับเขาเรียกกระแสลมนะวันนี้
อืม ครับ
ว่าโลกนี้หมุนไปทางไหน งั้นวันนี้เกษตรกรนะครับไปปลูกพืชที่มีมูลค่าน้อยลง
อืม
ก็คือ รัฐบาลจะต้องไปอุดหนุนราคาอยู่ตลอดเลยแล้วเกษตรกรเองก็มีรายได้น้อยด้วยนะครับแล้วก็พืชให้ผลผลิตเป็นฤดูกาลเนี่ย
อืม อืม
แต่วันนี้เราก็มาดูกันครับว่าพีชปาล์มเนี่ยทิศทางของโลกที่คิดเห็นนะครับขอพูดถึงนี่
อืม
COP 28 ประชุมที่ UAE เป็นเจ้าภาพเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ
วงนี้นะครับพูดถึงเรื่องของ climate change เนี่ยครับภาวะโลกร้อน
อืม
แล้วก็ เขาพูดถึงการเปลี่ยนไปของการทำเกษตรที่ยั่งยืนและระบบอาหารนะครับให้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่เราเห็นว่าอุณหภูมิโลกนี้เปลี่ยนไปที่เราเรียกว่า
อืม อืม
climate change เอลนิโยนารินยาเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อืม อืม
ก็ปรากฏว่าพบว่าอุณหภูมิเกิน 40 องศาเนี่ย
อืม
จะทำให้พืชล้มลุกที่เป็นอาหารหลักของเราเนี่ยนะครับ
อืม
เสียหายไปครึ่งหนึ่งเลย
อืม อืม
ก็นั่นไม่ใช่ความมั่นคงละแปลว่าต้องหาพืช มาทดแทน พีชปาล์มจึงทนต่อสภาวะอากาศ 40 องศา แล้วก็ทนต่อการที่ถูกน้ำท่วม
เพราะปาล์มนี่มันเขาถึกทนอยู่แล้ว
ใช่ครับไม่ผลิไป
อุณหภูมิสูงน้ำท่วมก็ทนได้
ใช่ครับ
แถมอายุยืนอีกลืมพูดไป
อายุมากกว่า 70 ปี
โอ้โห
เป็นงานวิจัยที่โคลัมเบีย
อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ทิศทางของโลกกับทิศทางของพืชที่เกษตรกรต้องตัดสินใจปลูก
อืม อืม อืม
เป็นทิศทางเดียวกันเลยคือความมั่นคง
อันนี้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะเรามีสไลด์อีกไหมฮะอันนี้ลด
ครับ
PM 2.5 เรารู้อยู่แล้วนะ
ก็
อันนี้คือ
อันนี้ยกตัวอย่างนะครับเกษตรกรไทยทำนามานานละ งั้นถ้ามีนา10
อืม
ไร่แบ่งมาสักไร่หนึ่ง
อืม
ลดความเสี่ยงใช่ไหมครับปลูกพีชปาล์ม
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้น คิดง่ายๆนะครับถ้าเกษตรกรมีพื้นที่1 ไร่เนี่ยปลูกข้าวปาล์มยางมันอ้อยเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลย
อืม
แต่ถ้าปลูกพีชปาล์มนะครับไร่หนึ่งได้ถึง800
อืม อืม
ต้น
โอ้โห
แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้รายเดือน
อันนี้
เกษตรกรที่ปลูกเนี่ยไม่ต้องใช้สารเคมีอันนี้พิเศษมาก
อืม ไม่ต้องใช้สารเคมีอีก
ใช่ครับเพราะเราใช้แต่อินทรีย์วัตถุ
โอ้
แล้วก็เกษตรกรเองจะได้บริโภคอาหารที่ดีก่อน
โอ้ อืมอืม
ใช่ไหมครับเหลือจากนั้นก็ บริษัทเองรับซื้อทั้งหมด
อืม
แล้วก็ส่งเสริมการปลูกเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยลดการใช้สารเคมี
อืมเรายังเหลืออีก
นะครับแล้วก็ใช้น้ำน้อยกว่านา
อืมใช้น้ำก็น้อยกว่าอีก
ใช่ไหมครับ ใช้น้ำน้อยกว่ายั่งยืนกว่าปีหน้าไม่ต้องปลูกใหม่
อืม อืมโอ้โหมีอีกสไลด์หนึ่งนะยังเหลืออีกอันหนึ่งนะฮะไปแบบเร็วๆนะฮะเอาอันนี้สรุปละ
ครับ ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับพีชปาล์มมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรแน่นอนครับ
อืม อืม
เราคาดหวังว่าเกษตรกรจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นวันนี้
อืม
คนมองว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นกรรมกรเป็นชนใช้แรงงานเลยไม่ได้สนใจเขา
อืมอ่า
แต่วันนี้เกษตรกรเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้ประกอบการ
อืม
นะครับงั้นถ้าเขาสุขภาพดีมีรายได้นะครับสังคมสิ่งแวดล้อม
สังคมสิ่งแวดล้อมอืม
เขาเนี่ยจะดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ที่สำคัญคือทั้งหมดที่ผมพูดมามันคือความยั่งยืนความมั่นคงทางด้านอาหาร
อืม ตามกันมา
สิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม
เกษตรกรผู้ปลูกนั่นแหละหมายถึงว่าคนไทยต่อจากนี้ไปจะถูกยกระดับคุณภาพชีวิตของเขา
อืม อืม ครับ
จากเริ่มต้นจากการที่มีอาหารที่ดี
อืม
แล้วก็เขาเองก็มีรายได้เพียงพอ
อืม
ผมฝันถึงขั้น เกษตรกรสามารถจ่ายภาษีและรัฐไม่ต้อง
อืม
จ่ายเงินอุดหนุนสินค้าเกษตรอีก
เวลาจำกัดมากฝากข้อมูลหน่อยจะติดต่อยังไงสมมติเกษตรกรดูอยู่จะสนใจละ
ครับ ครับ ครับก่อนที่เราจะตัดสินใจปลูกพืชอะไรสักชนิดหนึ่งเราควรที่จะหาข้อมูลข้อแท้จริงนะครับให้มากพอก่อนข้อมูลของบริษัทก็คือพิมพ์คำว่า Peach Palm Asia
อืม
ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางออนไลน์นะครับก็จะเจอข้อมูลข้อแท้จริง
อืม ครับ อืม
แล้วก็ติดต่อมาที่บริษัทบริษัทเองก็จะมีการประเมินพื้นที่
อืม
ว่าปลูกได้หรือไม่ได้นะครับแล้วก็บอกเงื่อนไข
ครับ อืม
ทุกอย่างให้ข้อมูลทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกตัดสินใจปลูกพืชหรือว่า ทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าได้ข้อมูลที่แท้จริงเขาจะตัดสินใจที่ถูกต้อง
ครับเอานะเวลาเราหมดจริงๆท่านผู้ชมลองติดต่อดูนะครับเป็นพืชที่ว้าวจริงๆวันนี้ขอบคุณคุณบอลมากนะครับที่มารายการครับ
ครับสวัสดีครับ
เราพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาครับเตือนภัยอากาศกันนะครับ